อืม เมื่อกี้ได้กดไหมหนอ อืมทำเวร กินยานะคะ แพ้อากาศ ไปเม็ดหนึ่งเมื่อกี้นี้ อ่ะ กองสุดท้ายมาดูกันว่า โอ้ย เสียงเบารบกวนใส่สมอนะคะ มาดูกันว่ากองที่สามคุณมีความเครียดเรื่องอะไร กองหนึ่งกองสองเขาเครียดเรื่องความรักกัน หมดเลยนะ แล้วหนูกองสามหนูจะเครียดเรื่องอะไรคะ หนูจะเครียดเรื่องอะไร หนูจะเครียดเรื่องอะไรคะ มาดูกัน หนูเครียดเรื่องอะไรเชียวโอ้โห อืม Queen of Pentacles Queen of Material นั่นแหละนะคะ อันเดียวกัน Nine of เนี่ย ถ้าลงมาสามกองเลยนะ Nine of Wands Nine of Wands Nine of Wands โอ้โห อัศวินถือดาบ เก้าดาบ คุณเป็นคนเครียดนะ ตอนนี้กำลังเครียด กำลัง คิดมาก กำลังอยากตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง แล้วก็เครียด เครียดหนัก เครียด โอ้ยแต่ภาพลักษณ์นี่ดูดีนะ ดูแบบสดใส ดูแบบไม่เครียด ภาพที่ ภาพที่สร้างกับ ความในใจนี่แตกต่างกันเลยนะ มาดูดิ คุณเครียดเรื่องอะไร ก็อยากทำ เสื้อยืดสี สีชมพูแบบชมพูเนี่ย เออ ชมพูอย่างเงี้ย ชมพูแบบ ชมพูเบจเบจชมพูแบบ ว่าไป เดี๋ยวมีคนทำ พูดอะไรไม่ได้เลย ไอเดียความคิดอะไรไม่ได้เลยตอนนี้ มีคนก๊อปเด้อ ต้องรู้เรื่องกฎหมายให้มาก ต้องไปเรียนกฎหมายเพิ่ม อยากเรียนกฎหมายเพิ่มเหมือนกัน เรียนไว้ป้องกันตัวเองนะคะ ไม่ได้เรียนไว้เพื่อที่จะไปเป็น ผู้รู้อะไรมากมาย แต่ว่าเราต้องรู้เพราะว่าเราไว้ปกป้องตัวเอง Strength ห้าถ้วย อืม มีความผิดหวัง ความรักอีกแล้วมั้งเนี่ยนะคะ กองที่สาม มีความผิดหวัง กับคนบางคน อาจจะเป็นแฟนคุณก็ได้ คุณอาจจะมาถามถึงแฟนคุณก็ได้ โอ้โห คุณรู้ไหมว่ายุงกัดแบบมันบวมอ่ะ เฮ้ย เราเป็นอะไรหรือเปล่า แขนหมอบวมผิดปกติ เฮ้ย ไขมันขึ้นหรือเปล่า หรือว่าเป็นซีสต์วะ เออ มีความรู้สึกว่าแขนบวมอ่ะ แป๊บนึงนะคะ มีปัญหาตลอด ยาอะไรในกล่อง ข้อเสียคือทำไมเอายาไปไว้ ก็ตายกันทุกวัน อุบัติเหตุทุกวันนะคะ ได้ยินเสียงไหม คนใช้ชีวิต อืม นะคะ สังคม ขับขี่ปลอดภัยเด้อ ขับขี่ปลอดภัยนะคะ บางทีเราไม่ได้ชนเขา เขามาชนเรา คนเมาก็เยอะ คนไม่รักษากฎก็แย่ ห้าถ้วยนะ แบบ อืม คุณมีความผิดหวังเสียใจ คนคนนี้ทำให้คุณผิดหวังเสียใจ คุณอาจจะดีลกับชาวราศีสิงห์ สเตรนจ์นะ คุณอาจจะเป็นชาวธาตุดิน พฤษภกันมังกร แล้วดีลกับชาวราศีสิงห์ก็ได้นะ มีความผิดหวังเสียใจกับคนคนนี้ ทำไมอ่ะ เพิ่งจบความสัมพันธ์กัน เดี๋ยวนี้สามถ้วย อ๋อ คนคนนี้ดึงรักสามเศร้าเราสามคนเข้ามา พูดง่ายๆว่า แฟนคุณเจ้าชู้ สามสี่เจ็ด อืม ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ดึงคุณเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ชัดเจนเลยว่าชัดเจน งงไหมคะ ชัดเจนเลยว่าชัดเจนก็คือ ชัดเจนเลยว่าคนคนนี้เขาเป็น third party นะ เนี่ย ทั้งสามถ้วย The Moon ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน นะคะ จบนะ อืม โอ้ตายแล้ว แม่เจ้า เก้าสิบคุณเครียดเรื่องคนคนนี้ Inspiration หกไม้ อ่ะแต่คุณตัดสินใจแล้วว่าคุณจะไปโฟกัสที่ ความสำเร็จแทน คิดดีเว้ย นะคุณคุณตัดสินใจที่จะไปโฟกัสเรื่องเป้าหมายของคุณ นะถูกทางแล้วจ้าสาวน้อย หกไม้นะคะ Six of Inspiration นะคะแล้วก็ Page of Voice นะตัดสินใจเด็ดขาดชัดเจนนะว่าไม่เอาคนคนนี้แล้วจบนะคะขอจบกับ นางนี่นะคะนางสเตนเนี่ยนะคะ อืม ที่สร้างปัญหาให้คุณมาอย่างอาจจะยาวนานก็ได้ได้จบกันอย่างชัดเจนนะคะขอตัดจบนะ The Death ขึ้นมาคุณตัดสินใจจบ ห้าถ้วย แล้วก็ไป เน้นเรื่องงานการทำงานนะคะ หกไม้ เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะไปสลับเรื่องราวกันเองนะคุณอาจจะเป็นชาวราศีพิจิกนะคะแล้วก็ ไอ้ตาแฟนคุณเนี่ยหรือคนคุยของคุณเนี่ยไปเอาผู้หญิงเข้ามานะอาจจะเป็นชาวธาตุดินผู้สกรรมกรหรือคุณ เข้ามาทีหลังเขา นะ แล้วไปรู้ว่าเขามีมีคนของเขาอยู่แล้วเนี่ยอาจจะเป็นชาวธาตุดินอยู่แล้วเนี่ย ก็กลายเป็น third party หรือว่าจริงๆมาพร้อมกันก็ได้นะ หรือว่าอาจจะมีใครเหลื่อมล้ำมาก่อนสักนิดนึง คุณอาจจะเป็นคนมาก่อน แล้วเขาอาจจะ เขาอาจจะจบกับคุณไปแล้วเขาก็ไปคุยกับคนใหม่อย่างเงี้ยเออ แล้วคุณอาจจะเป็นคนที่ยังลืมคนนี้ไม่ได้ก็เป็นไปได้ คือเขาน่ะไปมีใหม่มาแล้วเขาไปมีใหม่แล้วแล้วก็เลิกกับคุณแล้วด้วยแต่คุณอาจจะเป็นคนเองคนเดียวที่ยังคิดถึงคนคนนี้แล้วก็ตัดจบกับเขาไม่ได้สักทีก็เป็นไปได้นะ เออ อาจจะไม่ใช่แบบ เขาคนคนนี้อาจจะติดเที่ยวติดสนุกสนานติดติดดื่มติดกินอะไรเงี้ยนะสามถ้วยชอบอยู่กับเพื่อน ชอบเฮฮาปาร์ตี้สังสรรค์เป็นพวกผู้ชายสายปาร์ตี้อะไรพวกเนี้ยนะ เออก็เป็นไปได้ แล้วคราวนี้คุณก็เลยอ่ะตัดสินใจแล้วตัดจบความรักกับคุณคนนี้ดีกว่าเพราะดูแล้วดูท่าแล้วจะไม่รอดนะ ดูท่าทางแล้วหลั่นล้าน่าดู คงจะมีอีกหลายคนในความสัมพันธ์นะคะที่เขาไปดิวไปคุยด้วยเพราะฉะนั้นเราโอ้โหสามกองสามกองนะคะมีเรื่องความรักทั้งนั้นเลยที่คุณเครียดกันแล้วก็เป็นเรื่องของ อืม หลายคนหลายความเนาะ แต่สุดท้ายคุณตัดสินใจได้แล้วว่าไปหาความสำเร็จให้กับตัวเองดีกว่าโดดเด่นนะคะคุณจะประสบความสำเร็จด้วยนะ ไม่ใช่คุณคิดอย่างเดียวมันเป็นการลงมือทำหกไม้เนี่ยมันบ่งบอกถึงการการลงมือประสบความสำเร็จด้วยฝีมือของคุณเองล้วนๆนะเออ แล้วก็โดดเด่นด้วยเป็นโดดเด่นเนี่ย เห็นไหมเป็นดาวเด่นขึ้นมาเลยนะคะเนี่ย ดูดิตามไพ่สวยเลิศเลอมาก ผลงานของคุณเป็นสปอตไลท์ฉายส่องนะคะเออป่านนี้เขาคงปาดน้ำลายอยู่นะ โอเคค่ะ หาทาง หาทางกลับมาวางแผนหลอกล่อคุณอีกนะคะเขาคิดว่าคุณไม่รู้นะ จริงๆ คุณอาจจะรู้หมดแล้วล่ะนะแต่แกอาจจะแกล้งโง่ไปนะคะ รอซิว่ามันจะพูดอะไรอีก ดูซิมันจะ มาไหมไหนอะไรอย่างเงี้ยโอเคค่ะ วันนี้ pick a card นะคะ อาจจะไม่ค่อย smooth นะ เพราะว่าเสียงนะ คุณอาจจะได้ยินเสียง